เข้าน้ำเหรอ พออื้อปุ๊บแบบถังขยะกูกับเพื่อนยกว่าโครม
โอเค วิธีเข้าส้วมคือมีล่ม
คือ อยากรู้ว่าเคยโดนผู้หญิงหลอกบ้างไหม
มีเสียงคนเมาสองคนเดินมาไอ้ คิดถึงเมียจังว่า นึกในใจนะอย่าแวะห้องกูเพราะปัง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 
ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
โซยูหมากส่งตรงถึงไทยไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับซานินะคะในรายการปากต่อปากค่ะรายการที่ชวนเหล่าซุปตาเนี่ยมาโชว์ลีลาการใช้ปากบอกพิกัดดีพิกัดเด็ดของอร่อยของถูกค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นคู่ซี้ยุค 80 อ่ะคลานตามกันมาสองคนนี้แต่เรื่องหนึ่งที่เขาเหมือนกันเฮ้ยเขาเป็นคาสโนวาตัวพ่อนะทั้งคู่นะเขาเป็นคาสโนวาเหรอเดี๋ยวไปเจอเขาเลย
งั้นงั้น
เฮ้ย เฮ้ยงั้นนะ
งั้นงั้น
นั่นนะ
งั้นงั้น
รถมันร้องคันนี้เหรอพ่อป๋องจ้า
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ หนูเล่าไว้ว่าคู่ซี้คู่ขวัญคู่เพื่อนคลานตามกันมาคาสโนวาตัวพ่อทั้งคู่
ตัวพ่อเนี่ยตัวนู้นอันนี้ตัวลูกพุ่งตรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ
หมดแล้วป๋อง
อ่ะหนูถามงี้เป็นคู่ขวัญเป็นคู่เพื่อนซี้กันจริงไหม
ไม่จริงครับ
ไม่เคยคบ อย่า
คุณเอาข้อมูลมาจากไหนฮะ
ไปคบ คนแบบนี้อย่าไปคบคบได้ไง
ผมก็ไม่ได้ชอบเขานะ
คำเดียวเลยเคยไปเที่ยวหญิงด้วยกันไหม
ไม่เคยแต่ไปเจอกันบ่อย
ไม่เคย
จริงไหม
แล้วเราอะทำงานไหม
ถามว่ารับไหมรับงานอยู่
นี่ อย่างนี้นะ
ได้ไหม
ไอ้ป๋องไปทุกวัน
จัดไปดิครับ
เอาอย่างงี้วันนี้เราต้องมาบอกร้านดีร้านเด็ดแต่ว่าตอนนี้พ่อนัดหนูอยู่ตรงหลังไทยรัฐหลังตึกไทยรัฐมันมีอะไร
จ้า จ้า มึงไม่มีตาเหรอนี่ไง
นี่ไม่ใช่
นี่ไง
อันนี้ขนมเขามาขายแถวนี้ประจำเจ้านี้ก็อร่อยเจ้านี้ก็ดี
อ๋อ ค่ะ คนที่มาที่นี่ก็ต้องกิน
แต่วันนี้เราจะกินของหนักเพราะเรายังไม่ได้กินข้าวถูก
ยังไม่ได้กินข้าว
โอเค
ไหม
เลย
มันเป็นของที่ง่ายมากเขาเรียกกินข้าวกันใหม่
ข้าวมันไก่
อ๋อเหรอ
เรานี่นะ
ข้าวมันไก่มันคือร้านไหน
คือจริงๆเนี่ยเขามาเปิดตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะก็ไม่ได้ขนาดนี้นะแต่ตอนนี้ไก่ขายวันหนึ่งหูมหาศาลแล้วที่ชอบที่สุดคือร้านเนี้ยโคตละสะอาด
อ๋อ
อร่อยและสะอาดเนี่ยที่ชอบมาก
ชัวร์นะอร่อยชัวร์นะ
อ้าวเดี๋ยวให้ท้าไหมอร่อยนะให้กระทืบ ใครก็ได้
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พวกเราที่
อร่อย
อร่อยอร่อยเดี๋ยวให้พ่อโน่พาไปแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอบคุณร้านนี้ก่อนเนาะ
นี่ อันนี้น่ากินมากน่ากินมาก
ร้านนี้ร้านนี้เอาขนมหวานไปไหมล่ะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะ
อุดหนุนดิ เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาเนี่ยเอาไข่เอาไข่ไข่หงไข่เหี้ยเนี่ย
เอ้ย ไป
ใครครับ
โอ้ สวัสดีครับแม่โอ้ยขายกล้วยปิ้งโอ้น่ากินนะ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวก็หมด
ไปถึงกล้วย
หมดเร็ว
หมายถึงแม่
หมดเร็วเดี๋ยวพอเที่ยงปั๊บหมดเร็วอร่อยเหมือนกัน
หมดเร็ว ถ้าหนูถามก่อนอย่าว่าหนูลามปามอายุเท่ากันไหมพ่อ
ก็
ใกล้
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
ๆนิดเดียวปีเดียว
ต่างเดือนต่างเดือน
เขาเป็นดีเจเสียงนุ่มเรียบร้อยมาก
อ๋อ เหรอ
ใช่
เรียบร้อยมาก
ทำไมมาเป็นคนแบบนี้ได้ล่ะพ่อมันเกิดจากอะไร
เขาไม่เป็นชาวอินเดียหน้าเฮ่หน้าเฮ่แบบนี้ ถ้าไปดูตั้งแต่สมัยเล่นบอลจตุรมิตรเวลานั่งอยู่ข้างสนามนะโอ้โหโคตรเท่เลย
ครับ นี่เป็นไง
เท่มากแต่พอลงสนามไอ้เหี้ยลงมาทำไมเนี่ย
เป็นยังไง
หมาไม่แดก
ถึงร้านข้าวมันไก่แล้ว
โอ้แค่นี้เอง
อันนี้ใช่ไหม
ที่จอดอยู่นี่ใช่แล้ว
พันไก่ตอนอ่ะเราเข้าไปดูเลย เอามาแล้วอาหารมาเต็มโต๊ะแล้วเดี๋ยว
อ้าว
จ้า
ให้พ่อโน่รีวิวก่อน
โอเค
อืม
ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรบ้าง
คือจริงๆเดิมทีก็มีข้าวมันไก่
ครับผม
มีตุ๋นตอนนี้มีปอเปี๊ยะสดเป็นปอเปี๊ยะสด ที่นี่เขาจะเรียกปอเปี๊ยะสดฮ่องกง
อืม
นะคือเราก็ต้องกินก่อนเราก็จะ
เริ่มต้นจาก
ปอเปี๊ยะอุ่นเครื่องก่อน
โอเค
แป้งนุ่มมากเหรอ
ดีไหม
ดี
แล้วเครื่องเขาไม่ขี้เหนียว
อืม
แล้วก็ไม่เยอะเกินไปเครื่องแล้วจานนี้สะอาดผม
อร่อยมาก
ต่อไป
บอกเลยต่อไปไก่อันนี้สำคัญที่สุดเจ้านี้เขาจะมีนี่ให้ถ้าคุณสั่งไก่สับนะ
จ้ะ
มันจะมีซีอิ๊วที่สูตรพิเศษใช่
ซีอิ๊วน้ำมันงาด้วยเหรอคะ
อ๋อเหรอ
เป็นสูตรเขาปรุงเขาเอง
เหรอ
เนื้อไก่อ่ะเขาเลือกไก่เก่ง
อืม
ไก่เขาจะไม่ด้านอ่ะ
อันนี้ฉ่ำนะ
นี่มันจะฉ่ำ
อืม
แล้วก็ไม่เละแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปอันนี้สำคัญคือมันพอดีเครื่องในตับนี่นะ
อืม เป็นไง
เนียนมากเขาใหม่ทุกวัน
เรานี่ชำนาญเรื่องไก่จริงๆเนาะ
จริง
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยสิเราอะ
เพราะอะไรไม่รู้
โอ้โหไม่ใช่เรื่องไก่อย่างเดียวเรื่องเหี้ยอะไรก็ได้
ไก่ก็พอไก่ก็พอ
อ๋อเหรออ๋อ
ไก่ก็พอพ่อ
เออมา
โทษนะครับ
อ๋อครับผมครับผม
ถูกจริงนะเรามาถูกทางนะ นี่เราดูน้ำจิ้มเขานี่มีซอยพงซอยพริกมาเนี่ยฮะ
นี่คือจริงๆไม่ต้องเติมก็ได้นะถ้าบางคนไม่ได้ชอบรสจัดมากปกติมันจะเป็นขิงแบบขิงสับถูกไหม
อืม
ที่เนี้ยมันจะออกเป็นแนวขิงซอยคือเขาเอามิก
มันซอยถี่ไหมซอยถี่ไหม
ยิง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 
ช่วงนี้ได้ซอยบ่อยไหม
ครับผมไม่ไหวแล้วครับ ช่วงนี้ใช้เครื่องปั่น
<laughs>
ถ้าไก่สับเนี่ยมี80 120 180ถ้าไก่สับกับเครื่องในด้วย100
จ้ะ
150 240แล้วแต่เราจะเลือกมากี่คนก็ได้เพราะฉะนั้นมากันได้นะคะร้านอยู่ตรงวิภาวดีซอย5แยก2นะจ๊ะร้านเฮียพันไก่ตอนวิภาวดีจ้ะอ่ะเดี๋ยวให้พ่อกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะ
อืมอืม อืม ได้ดิครับ
เขาเรียกว่าใช้ชีวิตมาคุ้มทั้งคู่เลยทั้งพ่อโน่พ่อป๋องเลยวีรกรรมแสบๆเยอะมากถ้าให้เล่าเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
ปากต่อปาก ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series
เขาเรียกว่าใช้ชีวิตมาคุ้มทั้งคู่เลยทั้งพ่อโน่พ่อป๋องเลยวีรกรรมแสบๆเยอะมากถ้าให้เล่าเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เวลาสนามบอลมันเต็มรุ่นใหญ่เขาเตะเนี่ยเราเด็กๆเนี่ยเราก็จะมาเล่นเขาเรียกว่าบอลรูหนูอะเอาบอลพลาสติกมาเตะแล้วคืออย่าได้ทำไอ้ลูกบอลเนี่ยเข้าไปข้างสนามรุ่นพี่ที่โตกว่า
เออ อืม อืม
เออ
ไม่เตะทิ้งมันก็กระทืบแตกหมด
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันใช่ใช่
ต้องรวมเงินกันไปซื้อทุกวันเพราะรุ่นพี่มันกระทืบแตกหมด
เออ
มันมีเรียนทุ่มน้ำหนัก เขาให้เอาปูเนี่ยใส่ลงไปในแ
โอ้โคตรแสบ
ในบอล
ต่ต้องแกะเพื่อทำเป็นลูกทุ่มอ่ะ
เออ
แต่อันนี้ไม่แกะแล้วก็กิ้งไปเลยพี่อย่าเตะบอลผมแหมยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุเตะเปี้ยงขานี่กระเด็นไปข้างหลัง
เหมือนกัน
ลูกน้ำหนักนี่กุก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 เข้าเฟือกมาเลยวันรุ่งขึ้น
เหมือนกัน
เออ
สาธุขอโทษรุ่นพี่คนนั้นด้วย
เจ็บชิบหายใช้คำนี้เลยนะ
กระดูกแตกอ่ะเตะ
จริง
คือมันเกิดจากความที่เราหมั่นไส้ว่าแม่ง
ก็ไม่กระทืบของกูทุกวัน
เออ เออของพ่อป๋องอะมีไหม
มีวิธี
ของพี่นี่เวลาเพื่อนเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วเรานั่งเรียนอย่างเงี้ยมันจะมีเพื่อนเข้าห้องน้ำแล้วพวกเราก็จะแอบหลังห้องออกไปแล้ว
อ่า อ่า
เออ
ก็ตามล่ามัน
เออ
อ่า
ตามล่าอยู่ห้องน้ำไหนเข้าห้องน้ำเหรอ
มึงอยู่ไหนวะ เออเออ
พออื้อปุ๊บแบบถังขยะกูกับเพื่อนยกว่าโครม
เท
เออ
ตัวเปียกก็อีกอย่างคือตักน้ำห้องข้างๆอ่ะ
เออ
สาดเออ
สาดแม่งเข้าไป วิธีเข้าส้วมคือมีร่ม
คือ
<laughs> แล้วเป็นส้วมยองๆอ่ะนึกถึงสภาพนึกออกไหม
ใช่ก่อนส้วมยอง
เป็นนักเรียนคือกันกูกันไว้ก่อนเราไม่พลาดมีร่ม
เอาจริงนะ
กลางร่ม
อันนี้คือการเข้าเรียนหรือการไปเอาชีวิตให้รอดไปจากแบบ
เด็กผู้ชายมันซน
สมรภูมิ
มันเป็นอย่างนี้
เด็กผู้ชาย
เอาเป็นอย่างนี้แกล้งกัน
เออมันก็
มันจะเป็นอย่างนี้อีกอย่างก็คือกินข้าวเนี่ยไม่รู้มันเป็นไรลูกเต้าก็แบบเขาว่าเป็นเพราะครอบครัวก็ร่ำรวยดี
อืม เออ
แต่แม่ต้องแย่งกันกินเพราะฉะนั้นเวลาเอา
เออ
เหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวมาต้องถุยน้ำลายใส่ก่อน
เหมือนกัน เหมือนกัน
เพราะไม่งั้นมันตักทุกอย่างหมด
เหมือนกัน
หนูว่าไปถึงขั้นถุยโรงเรียนของหนูอะใช้แบบว่าวิธีอม
ไป
อ๋อ
ช้อน อมช้อนแล้วก็
อันนี้ไม่ได้
คน
ทีแรกก็ถุยภูมิใจมากแรกๆได้หลังๆกูถุยเพื่อนแม่งถุย แล้วมันก็เอาไปกิน แล้วมันก็เอาไปกิน
เพื่อนเฮี้ยกว่า
เอ๊ะว่ะ
เรื่องหนึ่งพ่อป๋องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขี้จริงไหม
คือเป็นคนที่ชอบเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ต้องขี้ทุกเช้าแต่มีอยู่วันหนึ่งอยากออกกำลังกายอยากวิ่งเราก็วิ่งวิ่งไปชิบหายมาข้าศึกบุกผมก็เอาไงดีวะผมก็วิ่งหาห้องน้ำห้องนี้ก็ปิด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 ทุกห้องเลย
อืม อืม
ก็เลยไปเจอห้องเก็บของเก็บพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ย
อ่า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 
เจอห้องเก็บของ ผมไม่ก็ปลดกางเกงได้ก็ปรืดออกมา combo set combo set กูเอาไงว่าน้ำเนื้อไม่มีเปิดประตูไปหน่อยเจอไอ้น้ำโพลาริสสมัยก่อนขวดพลาสติกอะครึ่งขวดเอามาล้าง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 กระจายเต็มห้อง
เออ
กระจายเต็มห้องแต่นี่ย้อนเมื่อ40 ปีมาแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้ละเอาสนุกนะ
อ๋อก็มีนะคนทางบ้านที่เขาเป็นคนทำตรงนั้นอ่ะ50 ปีเขาดูอยู่เนี่ยยังแข็งแรงอยู่
เรื่องที่เนี่ยนะอันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือปวดมากแล้วก็ไม่ไหวคือจอดรถข้างทาง
มีไหม แต่เราหล่อมากนะ
นี่ไม่มีใครรู้เพราะว่า
เขากินข้าวกันอยู่นะ
จอดไปข้างทางจอดไปข้างทางเลย
ช่วยดูโต๊ะข้างๆเลยนะ
ก็ อ๋อเหรอเราก็เดินพยายามโลกมันเป็นดงหญ้าเป็นดงหญ้าเราก็เดินเหยียบเหยียบไปโอเคเห็นมุมแล้วโอเคหญ้าบังอะไรทุกอย่างบังก็ถ่ายทิ้งไว้ก็เอ๊ะทำไงดีวะเดี๋ยวคนมาเหยียบ
อืม
เราเป็นห่วงไงก็ไปเห็นว่าไอ้ตรงต้นไม้ข้างหน้าข้างทางก่อนที่เราจะเข้ามาอยู่หลังต้นไม้เนี่ยมันเอาพวงมาลัยแห้งอ่ะ
ค่ะ อืม
มาทิ้งกันเยอะเราก็ยกไอ้พวงมาลัยเนี่ย
อ๋อ
ไปกบ ไปวางเราก็โปะเสร็จเรียบร้อยผ่านไปประมาณ2 ปีเว้ยเชี่ยมีคนตั้งศาล
เป็นไม้ขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
ไม่อยากพูดว่าอยู่ตรงไหน
โอ้เหรอ
อืม
คือเป็นศาลเป็นเรื่องเป็นราวเป็นไม้
มีคนไปกราบไหว้กัน
มีคนไปกราบไหว้คงจะไหว้ต้นไม้ต้นนั้นน่ะเพราะเห็นมีคนเอาพวงมาลัยไปไหว้เยอะมาก
เออ
มันก็เลยมีคนมาไหว้
อ๋อ
โอ้ตายแล้ว
ต้นไม้ต้นนั้นตายแล้วทุกคนไหว้ขี้กูหมดเลย
ทำไมคุณจังไรยังวะ
ผมไม่ได้เจตนาแต่นี่คือความศรัทธาของมนุษย์
พ่อโน่ยังไม่มีแต่คนนู้นเขามี
มีลูกสองแล้ว
สอง
เมียสองเหรอ
ทายาท ไอเมียเยอะกว่านั้นไอเมียน่ะเยอะกว่านั้น
ลูกสอง อ๋อเหรอ
เมียเดียวแต่ที่
อ๋อ
อ่า
เหลือไม่นับสิ
อ่าที่เหลือเขาเรียกอะไร
อ๋อเหรออ๋อโอเค
เขาเรียกว่าซื้อ
<laughs> ลูกสอง
ลูกสอง
พี่ป๋องมีตอนอายุเท่าไหร่คนแรก
คนแรกมีตอนอายุ49ครับ
ตอนนั้นคิดไหมว่าแบบเฮ้ยเราอายุเยอะแบบมีลูกแล้วมันโอเคหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเอาตอนแรกเลยไม่คิดว่าจะมีทั้งเมียและทั้งลูก
อืม อืม
ตอนแรกไม่คิดเลยจนปรากฏว่าเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเนี่ย50
อืม
กว่าเนี่ย
ค่ะ
มันก็แซวว่ากูอยู่เที่ยวกับมึงไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแต่ละคนมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเมียหมดแล้ว
อืม อืม อืม
เราก็เอาไงดีวะแล้วแก่ตัวไปกูจะอยู่กับใครวะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเอาวะเป็นน้องส้มโอนี่แหละ
ลูกโตขึ้นมาเนี่ยแบบเด็กผู้ชายอะแรงสุดๆเลยเล่นสุดๆพ่อไม่ไหว ล่าสุดลูกถึงขั้นพูดว่า
พ่อเล่นกับหนูแค่นี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวเวลามันเล่นเนี่ยมันก็จะบ้าพลัง
อ๋อ
ชอบกระโดดขี่คอเล่นเตะเล่นต่อยเนอะป่ะ
เราเคยท้อไหมเราท้อไหม
มันก็ท้อเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรี่ยวแรงเราสู้เขาไม่ได้
อ๋อ
แล้วเรามันกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามันดึงแขนดึงขาเราเงี้ยเราก็ทำไมกูเหนื่อยวะ
อืม เออ
เหนื่อยจริงพี่
ป๋องกะไว้ให้ลูกทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยเนี่ย
เออยังไง
ก็ตอนนี้ลูกอยู่ป .1 อ่ะลูกม.1
ค่ะ
มึงก็ฉลองแซยิด60พอดี
ไม่ต้องอะไรมากพี่โน่เคยไปส่งลูกที่โรงเรียน
ค่ะ
วันก่อนก็พาไอ้ปาวานไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืมอืม
แล้วแม่ค้าที่เขาขายอยู่ข้างๆเขาก็ถามว่าคุณป๋องพาหลานมาเหรอ
อืม เออ
เราก็บอกไม่ใช่หลานครับลูกครับเขาก็ตกใจแบบเฮ้ยเขานึกว่าเราอ่ะเป็นปู่แล้วก็
อืม อืม
<laughs> พาหลานมากินก๋วยเตี๋ยวอะไร
เพราะจริงรุ่นพวกพี่อ่ะมันเป็นปู่ได้แล้วจริงๆ
ใช่
อืมแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ทั้งคู่เหมือนกันคือเป็นเสือเหมือนกัน ชอบล่าเหยื่อเหมือนกัน
อย่า
ไม่
บอกเสือเลยทั้งสองคนไม่เราไม่ใช่เสือ
พี่โน่มากกว่า
แล้วเป็นอะไร
หมานี่แหละ
แต่อยากรู้ว่าเคยโดนผู้หญิงหลอกบ้างไหม
ยิ่งกว่าโดน คืออย่าเรียกว่าหลอกเลยมันก็เป็นสิ่งที่คือไม่ใช่ว่าเราแน่อยู่ฝ่ายเดียว
เออ
อืม
หรอกโดนทุกคนแหละผมว่า
โดนหลอกที่แบบที่จำฝังใจที่สุด
เอาหลอกฝังใจที่สุดเลยเหรอ
ฝังใจเลยแบบโหเรื่องเฮ้ยกู
ไม่มีใครรักฉันคนเดียวเนี่ย
อืม
ก็เคยโดนมาแล้ว
อืม
แล้วปรากฏว่าก็มีคนอื่นคู่กับเราด้วยอย่างเงี้ย
อื ม
อ๋อฝั่งเขาก็มีด้วย
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
มี
อย่างพ่ออย่างเงี้ยยังแค่มีคู่ไปแต่อีกคนนึงสิเจอผัวผู้หญิงเลย ผู้หญิงเนี่ยเขามีผัวเลยเขาไม่ได้มีกิ๊ก
ไม่แต่กูไม่รู้คือต้องเล่าก่อนว่าเฮ้ยโทษพี่ฝั่งเดียวก็ไม่ได้นี้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่า
เออ
ไม่บอกเรา
เขาไม่บอกไอ้นี้
อืม
คือนึกออกสมัยก่อนน่ะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ไม่รู้น้องก็ชวนไปที่ห้องโชคดีผมยังไม่ได้ถอดเสื้อถอดผ้ายังไม่ถอดรองเท้าเลย
ถอดทำไมอ่ะ เข้าไปบ้านคนอื่นทำไมต้องถอดเสื้อผ้า
มันอย่างนี้มันร้อนมันร้อน
อ๋อมันร้อน
มันร้อน
เข้าบ้านคนอื่นถอดรองเท้าก็พอแต่เรายังไม่ถอดโอเคยังไม่ถอด
ยังไม่ถอดปรากฏว่านั่งๆไปสักพักหนึ่งมีเสียงคนเมาสองคน
อืม
เดินมาไอ้ คิดถึงเมียจังเว้
เออเออ
ย นึกในใจนะอย่าแวะห้องกูแม่งเคาะปัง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 
ปากต่อปาก ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
ปรากฏว่านั่งๆไปสักพักหนึ่งมีเสียงคนเมาสองคนเดินมาเคาะปัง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 
อืม
เปิดประตูหน่อยจ้าที่รัก
เออ
ผมก็ชิบหายใครวะแฟนหนูพี่แฟนหนูพี่
ยอมรับตอนนั้น
พอเปิดเสร็จปุ๊บใคร
อืม
อ๋อพี่ชายน้องสวัสดีครับพี่วันนี้ผมมาหาห้องอะครับอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวนั่งกินเบียร์กินเหล้ากันด้วย
อ๋อ อืมอืม
เรากินไหมไม่กินของพี่เนี่ยคล้ายๆกันเคย
อืม
คือไปห้องแล้วก็ควักกระเป๋าตังค์เนี่ยควักเงินอย่างเงี้ยเอาของออกก็เหรียญก็ตกก็มีไอ้ผ้าคลุมอยู่อ่ะ
อืม
เราก็ไปรื้อผ้าเวนตะไลเจอรองเท้าคอมแบท รองเท้าใคร
เออ
อีนั่นก็เหนือชั้นมากอายุประมาณสัก27รองเท้าลูกชายเรียนรอดอพ่อ ลูกมึงโตแล้ว
ไม่ได้หาว่ะ
เคยแบบเขามาถิ่นเราแล้วขโมยของเราไหม
อุ้ยบ่อย นี่โดนนะโชคดีนะหมดเลยนะแหวนนาฬิกา
เราก็โง่นะพูดตรง
นี
เราไม่เคย
่โดนไม่เคยเหรอ
เราให้เราเต็มใจให้เลย
เราให้เรา
นี่
อ๋อเราซื้อ
แหวนนาฬิกาโดนหมดเลยไม่โดนอย่างเดียวเพราะแหวนนาฬิกาถอดไว้
เออ
อ่า
หัวเตียงสิ่งที่ไม่โดนคือสร้อย
เพราะเราไม่ถอดเหรอ
เพราะว่าเราเป็นคนนอนอย่างเงี้ยเอาไม่ออกหมายความว่ามันดึงไม่ออกไม่เป็นไร พอดีไปตามต้นสังกัด <laughs> กูบุกถึงที่แล้วมันไม่มาทำงานจริงๆ
เออ
บุกที่
มันหยุดไปจริงๆ
เออ
เอ่อ
ตามที่โต๊ะ
น้องเขาอยู่ค่ายเป็นค่ายเหรอฮะ
เป็นค่ายค็อกเทลเล้าใหญ่
อ๋อ
เป็นค่ายค็อกเทลเล้าใหญ่แล้วตอนหลังน้องคนนั้นดังด้วย
ดังในค่ายหรือดังนอกค่าย
ดังนอกค่ายเลยดังกึ่งๆมาในวงการเราด้วย
ไอ้หยา อย่าบอกว่าเป็นมึงได้นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูไม่แต่หนูเอาไปคืนแล้วนะคะตอนเด็กเอาไปคืนแล้ว เอาไปคืนแล้วค่ะ เออ ถ้าเกิดมีรุ่นน้องๆรุ่นใหม่ๆที่เป็นคาสโนว่าดูอยู่ จะเตือนเขาว่าอะไรพ่อ
ก็บรรยะบรรยังระวังกันแล้วกัน
อืม
งั้นจะบอกน้องๆที่เป็นคาสโนว่าในยุคนี้นะเรียกว่าอย่าเตือนดีกว่าเรียกว่าถ้าพวกเองจะไป
อืม อืม
ชวนกูด้วย
นะ
เอาอีกเหรออันนี้คือวิธีแนะนำนะแต่วันนี้ขอบคุณพ่อป๋องด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
มาคุยกับพี่โน่ต่อถ้าเกิดเป็นสายปาร์ตี้มันจะต้องโทรมต้องพังพี่โน่เคยเจอไหมไอ้แบบความโทรมความพัง
นี่ โอ้โห มันธรรมชาตินอนไม่พอกินอาหารไม่ตรงเวลา
อืม
ตากแดดทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันพังครับดูแลยังไงก็ไม่ค่อยรอดหรอกผิวหน้าของเรานี่พังหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยต่างๆหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันโดนแดดคราวนี้ก็ ต้องไปหาอะไรมาใช้หน่อยละ
อืม
ผลิตภัณฑ์อะไรใครว่าดีอะไรก็ใช้หมด
ค่ะ
ปรากฏไม่ตอบโจทย์เลยบางตัวแพ้ด้วยซ้ำไป
อืม อืม
ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราดูอยู่ว่าตอนนั้นนะสมัยนั้นก็คือเกือบ10 ปีแล้วอยู่นานมากแล้วพรีเซนเตอร์เราก็รู้จักทุกคนก็ไปถามเขาว่าเฮ้ยใช้จริงไหมแล้วมันดีจริงไหมเขาบอกลองดูดีจริงๆสิ่งที่พี่ได้มาคือเซรั่มไทรลาจีน่ากระปุกแดงตัวนี้
ค่ะ อืม อือฮึ อือฮึ
วันแรกที่เปิดใช้เอาอีกแล้วเราต้องเจอกับความเหนอะหนะ
ค่ะ
แต่จริงๆมันไม่ใช่ครีมครับเขาเป็นเซรั่มนะครับซึ่งเข้มข้นมาก
อือฮึ
แต่เนื้อเขาเนี่ยเบามากกระปุกเดียวใช้ได้ทั้งใบหน้าจบเลยตัวเดียวมาถึงปั๊บเราทาไปเรารู้สึกได้ทันทีว่าผิวเรามีความชุ่มชื้นขึ้นใช้มาสักระยะเดียวเท่านั้นนะประมาณ2
อืม อือฮึ
อาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักเลยว่าไปทำอะไรมารูขุมขนมันกระชับ
อืม อือฮึ
แล้วก็แต่งหน้าในรองพื้นติดง่ายมากไม่มั่นใจแหละส่งไปให้เพื่อนเช็คมีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์ไหมมีอะบูตินไหมก็เพื่อนส่งกลับมาบอกไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวเลยไอโน่ใช้ได้เลย
อืม อืม
พอใช้หมด3กระปุกเชื่อแบบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เหมือนหน้าผมตอนนี้ริ้วรอยที่หน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้มันแลดูดีขึ้น
อืม อืม อืม
ทุกอย่างแลดูจางลงไอ้ที่มันเป็นริ้วรอย
อื
56 เนี่ยพี่ได้ขนาดนี้พี่ภูมิใจและพี่ก็ดีใจมากวันนี้ผมมาแบบจัดเต็ม
อืม อืม
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเอาอย่างนี้ดีกว่าผมให้ box set ครับผม
อ่า
รุ่นใหม่เป็น Limited Edition
ค่ะ
วันนี้เงินยังไม่พร้อมไม่เป็นไรเงินเดือนไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคือจองไว้ก่อนค่อยจ่ายทีหลัง
ค่ะ อืม
นะครับพร้อมตอนไหนจ่ายตอนนั้นโทรมาตอนนี้ที่1577หรือ Line @Trylagina ผมจะให้200สายนะครับ box set 3ชิ้นภายในมีไทรลาจีน่ากระปุกใหญ่2นะครับมีลิปสติกหรู1และไม่พอผมยังให้ขนาดพกพาไปอีก2และก็มีถุงผ้าช้อปปิ้งลายเสือรับทรัพย์อีก1 6ชิ้นนี่จริงๆมัน 9,390 บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 2,900 ย้ำ 2,900 ไม่มีเศษอะไรเลยล้วนๆ 2,900 ถ้วนใช้ได้3เดือนนะครับผลิตภัณฑ์ตรงนี้ตกวันละ30กว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
โทรมาที่1577หรือ Line @Trylagina เดี๋ยวนี้เลยจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนเงินไม่มีไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
ผมบอกเลยผมมาขายผมไม่ได้รวยขึ้นผมทำงานมา30กว่าปีในวงการผมไม่เอาอาชีพผมมาหลอกท่านผู้ชมเด็ดขาด
อืม ค่ะ
และนี่คือผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ผมภูมิใจมากอีกตัวหนึ่งเลย
พ่อ200สายใช่ไหมที่พ่อให้เมื่อกี้ใช่ไหมไม่พอหรอก
อ่ะงั้นเอาจริงๆเลยนะโปรนี้คุ้มจริงๆนะครับเอา1577โทรมาเลยครับผมเพิ่มให้อีก300 สาย้
ครับ โอ
อ่ะเต็มที่แล้วนะครับไม่จองวันนี้ก็รออีกทีสิ้นปีนะโทรมาที่1577หรือ Line @Trylagina 300 สายเพิ่มไปให้แล้ว box set 3ชิ้นพกพา2ยังมีถุงผ้าลายเสือรับทรัพย์อีก1ชิ้นนะครับ6ชิ้นนี้ 2,900 บาทถ้วนครับใช้ได้นาน3เดือนตกวันละ30กว่าบาทไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวพี่หมูดีหลกเจนนิเฟอร์คิมปานธนพรคุณปุ้ยพิมลวันเชฟป้อมหรือแม้กระทั่งพี่แซมยุรนันท์ทุกคนใช้จริงนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้เงินไม่ต้องจ่ายสักบาทกดมาที่1577เพื่อจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วซื้อ1แถมไปถึง5 box set 1ปีมีครั้งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นรีบกดมาที่1577ย้ำมาเรื่อยๆย้ำมาเรื่อยๆเพราะว่าในนี้มี2กระปุกใหญ่และยังมีเซรั่มอีก2กระปุกเล็กที่ผมบอกแล้วว่าใช้ได้นาน3เดือนนะครับ
ค่ะ
6ชิ้น 2,900 ไทรลาจีน่าชุดนี้คุ้มจริงๆนะครับส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือแล้วก็ค่อยจ่ายรีบกดมาเอาสิทธิ์ไว้ที่1577
ค่ะ ตอนนี้500สายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ
โอ้ยเอาไงก็เอากันละมา
นะหนูขอเพราะว่าโปรนี้ไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ
เอามาแบบนี้ก็ให้เฉพาะรายการซานี้นะผมเพิ่มให้อีก5นาทีต่อจากนี้กดมาเรื่อยๆที่1577บอกโปรนีโน่5นาทีสุดท้ายหมดแล้วหมดกันนะครับ
ครับ
1577หรือ Line @Trylagina รับไปเลยนะครับ2ชิ้นใหญ่นะครับ box set เนี่ยจะมีเซรั่มกระปุกใหญ่2ลิปสติกหรู1เซรั่มกระปุกเล็ก2พกพาเนี่ยนะครับ2แล้วก็ยังมีถุงช้อปปิ้งลายเสือรับทรัพย์อีก1ชิ้น6ชิ้นจริงๆคุณต้องจ่าย 9,390 วันนี้ไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง 1,900 บาทถูกมาก
ครับ
ใช้ได้นาน 3 เดือนตกวันละ 35 บาทเท่านั้น โปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนีโน่คนเดียวให้ในรายการนี้
อืม
เพราะฉะนั้นรีบกดมาที่ 1577 หรือ Line @ไตรลาจีน่าครับ
ค่ะโทรมาตอนนี้เลยนะคะโปรแบบนี้อย่างที่พี่โน่บอกค่ะไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ
คุ้มมาก
วันนี้ขอบคุณพี่โน่ด้วยนะคะ
ขอบคุณซานิค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแต่เรายังไม่ไปไหนนะคะเพราะต้องบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวซานิจะพาไปสถานที่ที่หนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าสายมูทุกคนเขาปากต่อปากกันว่าต้องไปมูที่นี่ค่ะ และตอนนี้นะคะซานิอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะคือต้องบอกเลยค่ะว่าเหล่าสายมูเนี่ยเขาปากต่อปากกันมาว่าถ้าคุณอยากจะมูต้องมาที่ร้านนี้เลยร้านไลลานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะว่าความเป็นมาเป็นไปของร้านเนี่ยเป็นยังไงค่ะเข้ามาเลยค่ะ ถึงแล้วสวัสดีค่ะ นี่คือน้องเจนนี่นะคะ คือเอาจริงๆพี่ซานิเนี่ยได้ยินสายมูเขาปากต่อปากกันมาว่าร้านเนี้ยปังไหนๆมาถึงร้านแล้วพี่ต้องถามเจนนี่ก่อนว่าร้านความเป็นมาเป็นไปของร้านไลลาเนี่ยเป็นยังไง
จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่คุณแม่ชอบทำบุญค่ะ และเวลาที่ไปตามวัดต่างๆ ก็จะได้เหมือนพวกตะกรุดหรือของดีมาค่ะ แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง
อืม
บวกกับตอนเนี้ยก็เปิดร้านจิวเวลรี่อยู่แล้วค่ะ แล้วก็พี่สาวเป็นดีไซเนอร์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้เขาออกแบบดูลองทำกันเล่นๆดูค่ะ
อืม
ที่เราทำกันมันก็ดูสวยดูทันสมัย พอทำออกมาก็รู้สึกว่ารูปแบบมันโอเคเลยค่ะ ก็เลยลองเอาวางขายที่ร้านจิวเวลรี่ก่อน
แล้วจุดไหนที่ทำให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้นคะ
พอเริ่มขายที่ร้านจิวเวลรี่ค่ะ ลูกค้าเดิมๆเห็นก็ลองไปซื้อใส่ดูค่ะ แล้วก็ไปพูดกันปากต่อปาก เราก็เริ่มเปิดร้านจริงจังเลยค่ะ แล้วก็เริ่มมีเซเลบมีดารามาซื้อใส่ถ่ายรูปลงด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
คนก็ยิ่งสนใจมากขึ้น เพียงแค่ประมาณ 1-2 เดือนเนี่ย คนสนใจเยอะมากๆ เกิดปรากฏการณ์คนต่อแถวไปยังนอกร้านเลยค่ะ คือมาซื้อตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดเลยก็มีค่ะ
อืม พี่นี่แอบถามนะร้านมีบริการหลังการขายไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ จะบอกว่าถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยที่ซื้อของจากร้านเราไปแล้วสายขาดกำไลขาดเนี่ยก็ขอแค่เพียงเก็บเม็ดหินมาที่หลุดออกมาเนี่ยเราก็จะร้อยให้ฟรีตลอดเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วมีชิ้นที่เด็ดที่สุดที่ลูกค้ามาแล้วต้องถามถึงตลอดไหมคะ
จริงๆมีหลายรุ่นเลยนะคะ อย่างเมื่อก่อนก็จะมีรุ่นที่ฮอตมากค่ะ จะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อผิน รุ่นนี้เนี่ยไม่มีแล้ว
อืม
เพราะว่าท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วค่ะ
อืม
หลังๆก็จะเป็นตะกรุดแมลงภู่ สีผึ้ง หรือถ้าเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิงหน่อยเนี่ยก็จะเป็นเทพจำแลงภมรค่ะ เป็นเทพที่สององค์จะหันหน้าชนกันค่ะของครูบากฤษณะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์จะบูชากันเยอะค่ะ
ไหนๆพี่นี้มาแล้วเนี่ยอยากให้เจนนี่ช่วยปากต่อปากบอกพิกัดหรือว่าช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะเผื่อใครสนใจ
ตอนนี้หน้าร้านก็จะมีอยู่ 5 สาขาด้วยกันนะคะ คือสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว สาขาเอ็มโพเรียม สาขาพารากอน สาขาคิงพาวเวอร์ สาขาสยาม และที่กำลังจะเปิดเพิ่มอีก 2 สาขาคือเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
ค่ะ
หรือสามารถเข้าไปสอบถามทางเพจได้เลยค่ะ Facebook ก็จะเป็นไลลาเครื่องราง หรือถ้าเป็น IG เนี่ยก็จะเป็นไลลาอ m ูเลตค่ะ
ค่ะเดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะไหนๆพี่นี้มาถึงร้านแล้วซันนี่ขอของแจกให้กับแฟนๆรายการได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นทางร้านจัดให้เลยค่ะ เป็นกำไลไลลาท้าวเวสสุวรรณรุ่นบังเกิดทรัพย์จำนวน
อืม
3 รางวัล ชิ้นละ 1,990 บาทนะคะ
ค่ เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากได้นะ ก็เข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามท้ายรายการได้เลยค่ะ คนที่ตอบถูก 3 ท่านแรกนะคะ รับไปเลยกำไลไลลาท้าวเวสสุวรรณรุ่นบังเกิดทรัพย์นะคะจำนวน3รางวัลรางวัลชิ้นละ 1,990 บาทนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องเจนนี่มากๆเลยนะคะเสียสละเวลามาพูดคุยกันและที่สำคัญมีของแจกมาให้แฟนๆรายการของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะท้ายรายการของเรานะคะ มีคำถามมาถามค่ะคำถามวันนี้นะคะ รีบเข้าไปตอบในเพจปากต่อปากเลยค่ะพ่อป๋องกับพ่อโน่อายุห่างกันกี่ปีค่ะ รีบตอบกันเข้ามานะคะ ของรางวัลที่รออยู่นะคะ คือกำไลไลลาท้าวเวสสุวรรณรุ่นบังเกิดทรัพย์ค่ะจำนวน 3 รางวัลนะคะ มูลค่า 1,990 บาทค่ะ รีบตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะซานิจะพาไปปากต่อปากกับใครฝากติดตามด้วยค่ะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ เวลาบ่าย 2 โมงวันเสาร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูย้อนหลังได้ทาง MY CHANNEL Official นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อยู่ป .5 พี่มีพี่ชายพี่โต้งกับพี่เอกที่อยู่ม
เออ
.5 โต้งนี่เขาจอมต่อยประจำโรงเรียนต่อยทุกวัน
เออ
นี่โอ้
เฮ้ยน้องน้อง
น้องโต้งแต่ลืมไปว่ากูสร้างแต่ป .5 พี่อยู่ม
ไปแล้ว
.5 สร้างได้ปีเดียวพี่ออก
สวยกูแล้ว
ตอนนี้เล็งกันเลย